ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มารีวิวนะครับผม เอ ซี นะครับผม เอ ซี ของ Crystal Palace นะฮะโอเค ก็เป็นตัวจี๊ดเลยนะ คือโปรไฟล์มันกองกลางก็จริงแต่ดู stat แล้วมันไม่น่าใช่กองกลางป่ะโอเค ก็เป็น เก้าสิบสาม boost ขึ้น สาม นะ เป็น เก้าสิบหก ก็ถือว่า อยู่ในระดับที่เจียมเลยนะครับผมเอเซ่นะฮะโอเค ไป ไปเป็นเท้าขวานะ เท้าขวาสไตล์นี้แหละ อย่างเจียมบอกเลยว่าสไตล์นี้ทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับผม ถ้าจับถ้าจับยิงกองกลางตามโปรไฟล์เนี่ยผมว่า อาจจะไม่ค่อยเด่น อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ แต่ถ้าจับเล่นกลางรุกหรือไม่ก็เล่นปีกเนี่ยเจียมแน่นอนนะสไตล์นี้เพราะว่าดูดิ เกมรุก แปดสิบสอง ball control แปดสิบเจ็ด เลี้ยงบอล เก้าสิบสาม ระบบตัว เก้าสิบ โหดจริงส่งสั้น แปดสิบสี่ เปิดบอล เจ็ดสิบแปด จบสกอร์ แปดสิบเอ็ด ยิงคมนะนะลูกตั้งเตะ แปดสิบเอ็ด ความโค้ง เจ็ดสิบเก้า นะฮะ แล้วก็มี speed แปดสิบห้า speed ต้น เก้าสิบพลังการยิง แปดสิบสี่นะแข็งแกร่ง เจ็ดสิบห้า balance เก้าสิบ แล้วก็ stamina แปดสิบสี่ คือโดยรวมแล้วเนี่ยมันเหมาะกับการเล่นกลางรุกหรือไม่ก็เล่นปีกซะมากกว่านะว่าความเร็วก็จัดยิงก็ได้นะครับผม ก็เลยจับเล่นปีกซะเลยวันนี้ <laughs> ในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับผม โอเค มา มาดู skill นะ เดี๋ยวมี double touch ว่ะนะ flip flap หมุนตัว cut behind turn sole control นะฮะ ยิงท่ายากยิงโดยไม่ต้องจับบอล เปิดบอลจากริมเส้นก็มานะฮะ มี skill ไซก้อยแล้วก็อ่า จุดโทษนะครับผม มี skill จุดโทษนะฮะเปิดริมเส้นเนี่ยได้ใช้แน่นอน นะฮะ มี skill ยิงก็คือยิงท่ายาก ยิงโดยไม่ต้องจับบอลนะครับผมที่เหลือก็ความสามารถเฉพาะตัวนะโอเค ไป ลงสนามดีครับผมเอเซ่ นะไปโอเคผมมา
Good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football
เกมแรกสำหรับเอ เซ่ นะครับ ผม ก็ จับเล่น ตำแหน่ง
which we look forward immensely.
ไอ แอลนะครับผม แอลดับเบิลยู
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a picture that has received so much coverage in the days leading up to it.
เอฟนะ ถ้า ตามโปรไฟล์ก็ คือกองกลางปกติ แต่ถ้าจะให้เจียมจริง ก็ต้องตำแหน่งนี้แหละ นะ อ่า ดัก ได้เร็วนะ
And it's good to see that we have a good
ทำเป็นเล่นไปหมุนตัวไป ที
listening fans by the look of it too.
<laughs> นะครับผมทำเป็นเล่น
The atmosphere is amicable,
ไปนะฮะ บอกเลยว่าใช้ ดีๆเจียม
conditions do bring out the best in every.
แน่นอนนะฮะ ปั๊มมาได้ฮะ ได้ไหมได้ไหมอับมาดีมาดีคูลิบาลีโอ้ยต้องเสียบ
He's shifting through the gears here.
เอาไม่อยู่ คือโดนเสียบแล้วแตะบอลยาวน่าเสียดายนะครับผม มันจริงลูกนี้มันควรจะให้ฟาวล์นะแหม นะฮะน่าเสียดายโรนโดครับผม เปิดไปเลยฮะลูกนี้
Out to the left it goes.
เอซี่รออยู่บอลลงสวย ไป พลิกพลิก พลิก
Oh, that's neat.
ดึง ล็อก โอ้โห โคตรพริ้ว เปิดด้วยขวา แม่นๆ เรียบร้อยไปดี โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเจ็บ บอลติดเท้าจัด
Calm under pressure, and he managed to fashion a fine finish.
นะครับผมเลยคล่องตัว ด้วยนะฮะ โอ้โห skill เปิดบอลริมเส้นใช้ได้ผล
Well, he had to deal with an awful lot of unwanted attention, but his tenacity won the day.
แล้ว นะครับผมเอซี่ว่ะ เนี่ยถ้าจะใช้ให้ มันได้ผลที่สุดก็คือจับเล่นกลางรุกหรือไม่ก็เล่นปีกมันจะเจียม
Crystal Palace take the lead.
มาก นะครับผม เอซี่ดักได้โอ้โหไปดิโดเอ้า
That could spell trouble.
จริงๆที่ส่งให้โดนะเมื่อกี้
Loose pass.
แม่งเอ้ย
Chance.
มาที่เอซี่ฮะ เอซี่ฝาก
And that interception was
จ่ายไม่ถึงลูกนี้ มาที่โรนโดฮะกลับไปก่อนแล้วก็แทงไปเลยเอซี่
Tchouameni played out to the left flank.
โอ้ยหลุดนะครับ ผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วลูกอย่างนี้
He's found a way through.
ปั่นเรียบร้อยไปเดียวโอ้โห
Really well taken goal.
มันไม่ใช่สไตล์มันไม่ใช่สไตล์ปีกจอมทำประตูนะแต่มันเป็นตัวที่แบบ
Double quick time.
วิ่งตัดเข้าในเพื่อเข้าในกรอบเขตโทษนะครับผมซึ่งมันต่างกัน
His position was perfect.
นะถ้าปีกคือก็คือ
The invitation was there for him,
อยู่ปีกเลยมันจะไม่เข้าในต้องเลี้ยงไปเองนะครับผมแต่อันนี้คือเจียม
and his response absolutely clinical.
สไตล์นี้บอกเลย ว่า
It's a simple game. A striker's job is to find that's two now
เจียมนะครับ ผม ที่เอเซอีกแล้วบอลลงสวยนะครับผม
by. Well, at one nil, this contest is still nice and poised, but whenever it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
นะเอา ไปดี ครับมาอีกแล้ว ไม่ทัน แน่นอนไม่มีใครวิ่งทัน มาอีกแล้ว
Winning believes
อย่างนี้อุ้ยเดินเสียบก่อน
losing feeling the other.
นะครับผมแม่ถ้าเสียบพลาดเหมือนจุดโทษแน่เมื่อกี้ แต่เขาเสียบแม่นนะครับโอเคครับผม
Be the final action of the first half.
จบเกมครึ่ง แรกครับยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งสำหรับเอ เซ่
Reflections on the first half?
โอ้โห
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
บอกเลย ว่า
They've got themselves into a, a very good position, so why dither from here when they can
คือ จี๊ดมากค่าพลัง overall ไม่ได้เยอะเก้าสิบหกเท่านั้น แต่โอ้โหโคตรจี๊ด
repeat their first half success with a
ครองบอลดีความเร็วจัด
another short stretch?
นะครับผม
Crystal Palace
มี skill เปิดบอลริมเส้นคือ โอ้โหตำแหน่งนี้คือ
sitting pretty here at half-time, two nil up.
ยอมว่ะ ยอมว่ะตัวจี๊ดเลยอะ
We're promptly into the second forty-five minutes.
เนี่ยมา เกมเริ่มอีกแล้วครึ่งหลังมาที่คริสเตียโน่ฮะ
Now it's Cristiano Ronaldo.
ไปแล้วก็ไปเอซี่อีกแล้วโอ้โหคูลิบารี่คือไม่แล้วตอนนี้
He is through here.
นะ จะใช้ skill เข้าข้างในก็สักหน่อย ยังฮะยัง
For many.
มาที่เอซี่เหมือนเดิม ฝาก
Zinchenko.
ไป
He's got away.
อือหืออ้าวมาได้
He's left his man.
มามาแล้วก็ลองปั่นโค้งๆโอ้โหตายเชี่ยเชี่ย
And the lead is extended still further.
โอ้โห นะฮะ ยอมว่ะ
A truly wonderful strike, decorated with dip and curl.
skill ติดตัว เยอะแล้วแม่งโอ้โห
You know, what was notable in that, Peter, was the fact that he didn't try to blast it.
เชี่ย นะบอกเลยคน นี้ของจริง นะ
He just
ที่เอเซ่อีกแล้วโอ้โห stamina เยอะด้วยนะไปอีกแล้วนะครับผมคูลิบารี่
goal lead,
เอาอยู่เอา อยู่
they are romping up.
นะเอเซ่
Now it's Eze,
ฝาก
and here's the chance to counter.
ไปอีกแล้วโอ้โหขึ้นมาบ่อยเหลือเกินฝั่งนี้เนี่ย
Space,
นะเจาะเจาะเจาะสบายอีกแล้วโอ้โหตายห่าตายโหง
gets away from his opponents.
นะครับผมเล่นดีอยู่คนเดียวฮะ
Yet more comfort,
โอ้โหจี๊ดชิบหาย
easing away.
โอ้โหคนนี้ต้อง เนี่ย
Swift, incisive, deadly,
ติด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  ทีมตัวหลัก
all done in a matter of seconds.
แน่นอนนะครับผมเล่นอย่างนี้ ฮะ
Well, talking about being hit on the break,
คือมัน ไวและจ่ายบอลดีและ ครองบอลดี
ball was in their net before they could even organise the...
นะคนนี้ ที่ฉันก็ว่าผมเอเซ่วิ่งมาอย่างนี้
Shifted upfield.
อุ้ยถึงโดโดถึงโดถึงแต่อับพลิกเข้าใน
Now it's Cristiano Ronaldo. Pressing's intense, and it's paid off.
เจอเซ่ ก่อน นะ แหม อย่าถึงเอเซ่กันแล้วกัน
De Jong
นะครับผม
to emerge with the ball.
หลุดแน่นะ
Says
ที่เอเซ่เหมือนเดิม กด skill ไม่ติด
Excellent challenge there, uncompromising.
เราเล่น skill ซะหน่อยกดไม่ติด นะมาทีเอเซ่ฮะ
And they can counter here.
อือหือ
No, he wasn't being taken in by that trickery.
ทำไมกดไม่ติดวะฝั่งนี้แบบซี่ฮะ ไปไฮโด โดตอกไป ไป
Madison.
มาเมดิสัน
Oh, read, nice interception.
ยังไม่ ได้ยังไม่ได้ฮะเอเซ่แต่รออยู่
Out to the right.
พร้อมวิ่งครับผม
Played right into his path.
นะพร้อมวิ่งเสมอ ไปให้เอเซ่
Mbappe is offering an apologetic gesture of sorts.
เอเซ่ อื มลูกนี้ จ่ายไม่ค่อยดีนะฮะเอเซ่เหมือนเดิม ฝาก ยกไปแล้วไปแล้วไปอีกแล้วนะครับผม
He's left his man.
โอ้โห เอาเอาไม่อยู่แล้ว
Great skill, that's nice.
จะหมุนตัวเข้าในซะหน่อย เจฟาบินโยตัดบอลได้นะ
What a corner.
โอ้โห ตัวจี๊ดของจริงว่ะ ยอม นะครับผม ต้องยอม แล้วก็น่าจะหลุดไปแล้วด้วยนะ โอ้โห ยิงไปสามเม็ด assist อีกหนึ่ง และลูกยิงแต่ละลูกคือ โอ้โห ความสามารถเฉพาะตัวล้วนๆนะบอกเลยว่าคนนี้ คือจะเปรียบเทียบกับใครดีอะ กับเนย์มาร์ทุกวันนี้มันก็ ก็คือเข้ามือกว่าเนย์มาร์เอาง่ายๆนะ จะเปรียบเทียบวินิซิอุสเหรอ แต่มันอาจจะไม่ได้เร็วเท่าวินิซิอุสนะ แต่มันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบ ใช่อ่ะ คนเนี้ยใช่ ของจริงเอเซ่นะครับผม โอ้โห มามืดนะครับผม โอเค เกมแรกผ่านไปแม่งโคตรโหดเลย แฮตทริกด้วยในเกมนี้นะครับผม ไปต่อเกมที่สองกันนะฮะ ไป โอเค เกม ที่สองนะ
Well, a very warm welcome to you on this most pleasant Nigerian conditions.
ครับผม บอกเลยว่าโหดมาก นะ เอเซ่ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ
Absolutely
แต่พอลง สนามเชี่ย
perfect for the beautiful game.
นะครับผม
Temperatures are kind as well.
ของจริงว่ะ
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as be.
มาเกมแรก อาจจะแบบฟลุกมาเกมนี้นะครับผม นะ ไปเอเซ่อย่างเดียวช่วงนี้ ติดใจนะครับผม ติดใจ
Oh, this really is a great venue and
นะ เอเซ่อืม เจอลำพาดักลูกนี้
so much character.
เอเซ่ไฮโด
If you did just miss it, we are up and running already.
โดยกไป เลยนะครับผมข้ามฟากมา เอเซ่ถึงก่อนคือหายนะครับผมบอกเลยว่าหาย
Got away.
ไปแล้ว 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 ปั่น โอ้ยชนเสานะครับผมนิดเดียวอะกลับมาก่อน กลับมาก่อน ไม่รีบ ไม่รีบ
Play it back.
นะ ไม่รีบ มาคาซิมิโร่ โอ้ยตายลูกนี้ ไม่เงยชนเสา นะ มุมมันแคบไป ความโค้งไม่พอ มาที่เอเซ่ฮะ
Looking ball that.
ไปนู่นก่อน แทงแล้วก็ไปอีกแล้วนะครับผม
Promise, but will it really prove productive?
มา ปาวาว่ะ ไวว่ะ อ้าว พลิกเข้าใน
Lovely bit of skill.
เข้าใน อืมเจอปาวานะครับผม แม่ยัง ไปไม่ได้ฮะ
Mohamed Salah.
มาที่โด
He evidently loves the contest.
โดพลิก อู้เจอเซะ มา เอเซ่ เอเซ่ เอเซ่ปาดยิงไม่เข้า
Wide.
เอาอะไรวะเนี่ย โอ้โห นะครับ ผม
Go a long way.
ดีทุกอย่าง โดนบล็อกหมดเลยนะ เอเซ่อีกแล้วนะครับผมลูกนี้
Oh, he'll be annoyed with himself for not getting there.
อืมเหมือน ทันนะ เหมือนจะทันได้เปิดมุมด้วยวะเนี่ย ได้ทุ่มว่ะ นะวิ่งทันเฉย อ่ะได้มุมว่ะได้เปิดมุมว่ะ มาที่เอเซ่ฮะ
Zinchenko.
เอเซ่ฝากคืนไปอีกแล้วนะครับผม
Eze moves wide and
ต้องผ่านปา วาไปให้ได้อ่ะผ่านได้เลยหนึ่ง
onto this. He's shifting through the gears here.
อืมกลับมาก่อนโอ้ โหไม่ทะลุว่ะ
Well read. Dangerous.
เอเซ่ฮะ ให้โด
Okay, being behind at the break isn't ideal.
อู้ยโดแต่ยาว โอเคผมจบ เกมครึ่งแรกแม่เจอยิงไปก่อนหนึ่งเม็ด
Referee's had a look and he's blown his whistle for half-time.
อือหือเอ เซ่
There we are, off we go for half-time.
เกมนี้ตึงๆหน่อยนะแต่มิจว่าโอ้
The breakthrough did indeed come in the first half,
โห คือไปปั่นและชนเสาคือน่า เสียดายมากคือ
but there has only been that one goal in this very, very tight first half.
ความโค้งมัน ไม่พอ นะค วามโค้ง ไม่พอแต่โอกาสเยอะนะคือความเร็ว จัดอยู่แล้วนะผมหาแค่โอกาสเท่านั้น
Not the most convincing of displays. They could certainly do much better than this.
นะในเกม นี้มา
They'll want to keep things simple, build up their confidence and not rush into mistakes.
เชื่อว่า พลิกชนะได้แน่นอนนะครับผม ถ้ามีเอเซ่อยู่ก็คือไม่โคตรมั่นใจตอนเนี้ย
And we are already promptly back underway.
มั่นใจสุดๆนะครับผม
Seeing plenty of it.
เปิดไปครับผมเอเซ่ฮะ
What is it, though, that
ไปแล้วนะครับผมไปแล้วไปแล้ว
really makes it work? Well, for me, what makes it work is the fact that everyone in this team has the
หมุนเข้า ในไป ไป ขอยิงไกลดูสักทีติดเซฟอะโอ้โห ทำไมไม่ลองปั่นมาถ้าปั่นเนี่ยอาจจะอาจจะได้แต่ก็คิดอะไรไม่ออกแล้วยิงไปก่อน
Eventually, he was squeezed that bit harder and the task became too much.
นะครับผมแต่โอ้โหพริ้ว จริง บอกว่าพริ้วจริงอ้าวปั๊มได้อย่างนี้เอเซ่อยู่คนเดียวก็ไปดีครับผม มาดีคน
Oh, super find.
เดียวคนเดียวแต่จะเข้าหรือเปล่าไม่รู้โอ้โหยิงไม่เข้า
He's left his man.
เหลือเชื่อ
Just lacked a decent finish.
โอ้โหอะไรวะเหนื่อยเหรอ
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat in the break.
ไม่ ไม่น่าเหนื่อยนะ เอเซ่จากเกมแรกมาเกมนี้โอ้เกมนี้ไม่คม ไม่น่าเหนื่อยนะ โอ้ stamina ก็เหลือเยอะนะ แม่ไม่เป็นไรนะครับผมเอาใหม่อาจจะแบบอาจจะแบบนิดหน่อยนะครับผมพลาดนิดหน่อยนะแต่โอกาสเยอะจริงโอกาสเยอะจริงวันนี้บอกเลยว่ามั่นใจอะนะโคตรชอบนะ ที่เอเซ่ฮะ
Not the best distribution from the keeper.
เอเซ่ฝากให้โด โดคืน
Cristiano Ronaldo.
แม่ไปยากแล้ว
Zinchenko.
เริ่มไปยากแล้ว เอาคลุกคลิกกันอยู่เอเซ่อีกที ให้โดอีกทีคืน เอเซ่มาอย่างงี้โอ้ยล้ำหน้าครับผม
Eze. That's offside.
อื
Yes, it is.
ออุ้ยล้ำสองคนเลย
That's good stuff. This is better.
ล้ำสองคนเลยโอ้โหแต่เล่นมันจริงว่ะเอเซ่แม่งโคตรชอบ
There is an irresistible, irrepressible look.
เลยว่ะเมสซี่ครับผมให้โรนโด อุ้ยทับพลิกได้เมื่อกี้เสร็จ
Uh, that's been intercepted.
ไปที่เอเซ่อีกแล้วนะครับผมมาโอ้ยเดี๋ยว
To the left flank. To reach that.
เกมนี้มันอะไรวะเนี่ยนะครับโอ้โหคือโอกาสดีทุกอย่าง หรือว่ามันไม่มี skill นะวะเล่นในเกมที่กดดันก็มีส่วนนะผมว่า อาจจะมีส่วนเอเซ่ฮะ มาให้โดโอ้โหจ่ายลูกนี้ติดนะ อาจจะมีส่วน เอเซ่มาอีกแล้วครับผม
That's a nicely measured pass.
เอเซ่ เอเซ่โอ้โห
Oh, he's got a
เจอเบียด
crucial block in there.
แต่ชอบว่ะ เนี่ยโคตรชอบเลยเนี่ย ที่เอเซ่ฮะ
And they had him where they wanted, yet somehow he's worked the scoring position and didn't see why.
ฝาก สั้ นๆแทงให้ โดโดคืนเอเซ่
It's really crafty business.
เกือบไปได้แล้ว น่าเสียดายนะครับผม เปิดมาเอเซ่อยู่คนเดียว
That looks to the other side.
ฝากก่อนแล้วก็แทงไปเลยแล้วกัน ให้โดถึงไปแล้วเอเซ่ขออย่าปล่อยบอลออกก็แล้วกัน
Spreading to the left. Eze.
ตรงกลางว่าง ชัวไม่นี่ถึง
He's got space in the area for the shot.
ปั่นเรียบร้อยไปดีกูบอกแล้วกลับมาชนะได้ครับผมโอ้โห
Final say.
อย่างสุด
And talking about rising to the
นะ เครดิตนี้ยกให้ใครไม่รู้แต่ชนะครับ
gone absolutely delirious here,
โอ้โหความมั่นใจ นะ
and the way this game was
อือหื
Needed one of the big names just to deliver something,
อ โคตร เจ็บปาดมาให้ชัวร์ ไหมนี่ยิง นะเอเซ่บอกเลยว่าคนนี้โอ้
anything, and the timing
โห
couldn't be better.
ลูกรักเลยแหละ
Well, was he ever going to miss that?
แล้วก็อาจจะไม่จบเกมอีกแล้วนะครับผมโอ้โห
No, of course he wasn't. Well, it's pretty damning on the part of
โคตรโคตรชอบอะ นะโหไม่จบอะ ลูกรักเลยนะครับผมเอเซ่ นะฮะโอ้โห โอ้โหคือไม่ไม่รู้จะพูดคือข้อเสียเหรอ ข้อเสียไม่มีเอาจริงๆนะไม่มีเลยคือไม่มี ไม่มีให้เห็นเลยว่าอ่ะแบบ speed ตกบ้างอะไรบ้างไม่มีเลยคือ stamina เหลือๆนะฮะ stamina เหลือๆยิงคมๆแต่เกมที่สองเนี่ย มันเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> แต่เกมแรกแม่งคมมากนะฮะโอเคก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบลูกรักเลยแหละคนนี้ผมว่านะ ผมบอกบอกเลยว่าโคตรชอบนะโคตรชอบเลยโคตรโคตรโคตรเก่งอ่ะนะครับผมเอเซ่โอ้โหนะลองใช้กันดูบอกเลยว่าติดใจติดใจจัดๆนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมลูกรักอีกคนหนึ่งมาอีกแล้ว นะโอเคนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.